Tsi3 ครับ กับเจ้าตัวนี้นะฮะของ Titleist นะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่ดีไซน์ขึ้นมาให้เป็น Classic Pear Shape นะครับก็คือเป็นทรงลูกแพรนะครับ 460 ครับ แล้วก็ improve เรื่อง aerodynamic ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใช้ chassis ที่เป็น speed chassis นะครับ แล้วก็เป็น pure titanium ทั้งหัวเลยครับ แล้วก็ crown เป็น titanium แบบบางนะครับ หน้าไม้ก็เป็น ATI 425แหละครับ เป็นไทเทเนียมอลลอยตัวใหม่ที่เพิ่ม ball speed ได้ดีมากครับ ยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผม เดิมทีจะใช้ในพวก aerospace มาก่อนนะครับ loft ที่เลือกมีตั้งแต่8ถึง11 เลยครับนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็ Sure Fit System ของเจ้าตัว TSi 3 ก็คือจะมี Sure Fit Hosel เหมือนกับเจ้าตัว TSi 2 เลยครับ เอาไว้สำหรับปรับ loft line ปรับหน้าไม้นะครับผม Face Angle Loft Line นะฮะ มีทั้งของมือซ้ายและมือขวาเช่นเดิมนะครับผม แล้วก็จะมีตัวใหม่ก็จะเป็น Sure Fit Track Weight นะครับ ก็คือ Track Weight คืออะไร คือที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ เอาสำหรับวาง CG ของหน้าไม้นั่นเองครับผม ตัวนี้นี่สามารถ custom ให้เข้ากับตัวนัก Golf ได้ชนิดที่ว่า เป๊ะๆเลยครับ ว่าเป็นคนตีไป อาจจะโดนปลายนิดนึง อาจจะโดนคอนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ก็คือปรับด้านหลังได้เลยนะครับผม ไฮเทคครับ แล้วก็ เรียบเรียบคลาสสิก แล้วก็เทคโนโลยีสูงครับผม เจ้าตัวนี้เสียงจะแน่นๆกว่าตัว TSi2 นิดนึงนะครับ แล้วก็ look การตีก็จะคลาสสิก เรียบหรูแล้วก็คลาสสิกครับ ถามว่าตีง่ายไหม ผมว่าก็ตีง่ายพอๆกับ เจ้าตัว TSi2 เลยครับ แต่ว่าแค่ลูกกระทรงเนี่ยมันจะเป็นชื่อลูกทัวร์ลูกคลาสสิกนะครับ หัวเป็นทรงลูกแพรนะครับ มันไม่ได้เหมือนหัวทรง aerodynamic ตัวใหม่ๆที่หัวใหญ่ๆเนาะ อันนี้มันก็จะหัวที่แบบว่า ดุหน่อย หัวดุๆนิดนึง นะครับ เสียงดีครับ เสียงแน่นมาก ยังไงก็ไปลองกันได้นะครับ ที่ช็อปของ Titleist เลยครับผม ถ้า fitting ก็ จองในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาที่ธนาก็ได้ครับ Fitting Center นะครับผม จะได้ fitting เข้ากับตัวเลย ก้านที่ติดมากับเจ้าตัว TSi 3 นะครับ ก็มี 2 สเปคครับ ก็คือเป็น Premium Spec ก็เป็น Tour AD นะครับ แล้วก็ถ้า Global Spec ก็มี ของ Mitsubishi แล้วของ Project X นะครับผม ตัวนี้ผมให้ 9 คะแนนครับผม เพราะว่ามันดุอยู่นะฮะ ถ้าคนที่จะเล่นก็ต้องซ้อมมันหน่อยนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับผมอยากได้ทุกคอมเมนต์เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยครับ คอนเทนต์มาใหม่จะได้ขึ้นมาก่อนเลย ติดตามได้อีก 2 ช่องทางคือ Just A Golf Facebook แล้วก็ Instagram Just A Golf Official ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมา หวังว่าติดตามต่อไปนะครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ